สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับสามี รีแอค นะครับ ช่วงนี้จะมา Reaction บ่อยหน่อยเพราะว่าเป็นงานประกาศรางวัล Pepsi Presents T-Pop of the Year Music Award 2023 นะครับทุกคน ก็เป็นคิวของ Atlas นะครับ เพลง I Got That Magic นะครับทุกคนปะพร้อมกันแล้วนะครับ โอ้ฉากหลังโอ้สีสวยมาก โอ้โห มาในชุดดำขาวนะครับโหแต่ละคนมีกระดุมไหมเนี่ย นี่โชว์สเต็ปโห แล้วดูพี่จู พี่ชายผมเองนะครับ เขาไม่มีกระดุมอีกแล้ว โอ้โห มาแล้ว โอ้โห พี่จูค่อนข้างเด่นอยู่นะ
Let me hear you scream!
แอตลาสนะครับ โอ้โห ชอบฉากหลังมากเลย นี่เออร์วิน โอ้ม้วน แต่รู้สึกว่าไมค์เหมือนไมค์งานนี้อาจจะมีแบบปัญหานิดๆนะครับ มันจะแบบติดๆดับๆอะไรแบบนี้เนาะโอ้นี่ท่านี้ สมคิด โอ้โห นี่ มาพี่เจษมา นี่พร้อมกันดีมาก เนี่ยแล้วดูพี่จูดิ อ่ะ แพทมา ชอบท่อนแรปแพทมาก นี่ม้วน ชอบ perform ของม้วนมากเลยอะเวลาม้วนอยู่บนเวทีอะจะดีมากจะดึงดูดสายตามากโหเออร์วิน นี่ภูมิก็ดีนะครับ พี่เจษ นี่ ATLAS เขาก็มีลูกเล่นนะครับ โอ้โห มีเบรกแดนด้วย นี่ โอ้โห ม้วนแพรวๆสุดๆ นี่ โอ้โห สมคิด ตีลังกาโชว์ไปเลย นี่แพท เออ เออร์วินมา ชอบนะครับ เพราะว่ามันว้าวดี
Make some
มันไม่ซ้ำจำเจเนาะ มา พี่จูนี่แทบจะไม่มีกระดุมทุกครั้งเนาะ โห perform กันดีมาก กระดูกเบอร์เดียวกันสุดๆนะครับ มา นี่ รู้สึกมีท่าที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะอยู่นะครับ หมายถึงว่าเพิ่มเติมเข้ามาอยู่ นี่ โอ้โห สุดอะสุดอะสุดจริงๆ เก่งมากเยี่ยมมากนะครับ สุดๆสุดๆ เก่งมาก จบไปแล้วนะครับทุกคน
ATLAS สวัสดีครับพวกเรา ATLAS
จบไปแล้วนะครับกับ IGotThatMagic ของ ATLAS ในงานประกาศรางวัล Pepsi Present TikTok ไม่ใช่ T-Pop of the Year Music Award 2023 นะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์แล้วก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับทุกคนตอนนี้เริ่มลิ้นรัวเริ่มอะไรแล้ว บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกเร็วๆนี้แหละ